การที่จะ ใช้คำว่าตัวเองเป็นนักเขียนการ์ตูนได้เนี่ยมันใช้เวลานะครับมันไม่ได้ใช้เวลา แค่ แป๊บเดียวแล้วก็อยากบอกตัวเองบอกคนอื่นได้ว่าเราเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วอะไรเงี้ยทุกคนต้องเชื่อด้วยว่าคุณคือนักเขียนการ์ตูนเพราะฉะนั้นการที่ น้องๆหรือใครสักคนหนึ่งอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ยอย่าเพิ่งไปท้อแท้เพราะว่าการทำงานการ์ตูนเนี่ยการเขียนการ์ตูนสักเรื่องนึงการวาดอะไรออกมาให้คนอ่านสักเรื่องนึงเนี่ยการที่จะให้คนกลุ่มใหญ่ๆเขายอมรับผลงานเราได้เนี่ย มันใช้เวลาที่ไม่ใช่สั้นๆนะมันใช้เวลานานแล้วก็ไม่ใช่แค่คุณเขียนหรือทำงานออกมาแค่ผลิตผลงานออกมาแค่เนี้ยแล้วไปเผยแพร่แล้วก็บอกว่าเนี่ยผลงานที่ดีที่สุดผมเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วผมวาดการ์ตูนแล้วแล้วก็ เอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นบอกว่าเนี่ยเราเป็นนักวาดการ์ตูน มันไม่ใช่แค่นั้น วันดีคืนดีคุณก็ไม่อยากทำละคุณก็อยากไปวาดอย่างอื่นคุณอยากไปออกแบบ character คุณอยากไปอยู่วงการโฆษณาคุณอยากไปเป็นครีเอทีฟคุณอยากไปเป็น art director อะไรเงี้ย มันสามารถ ผกผันชีวิตตัวเองไปได้หลากหลายมากเพราะฉะนั้น กว่าที่ น้องๆหรือใครบางคนอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูนสักคนหนึ่งเนี่ยคือเราต้องอดทนเราต้องอยู่กับมันแล้วก็เราก็ต้องสนุกกับมันแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เราวาดแล้วเราสนุก แค่แป๊บเดียวเราต้องใช้เวลากับมันเขียนมันอย่างจริงจังแล้วก็ผลงานที่ออกมามันจะต้องมีช่วงเวลาหรือว่าผลงานที่ไม่ได้รับการยอมรับมันเป็นเรื่องราวปกติบางคนท้อแท้ไม่สามารถรับความกดดันตรงนั้นได้ผลงาน ออกมาอาจจะไม่ดีอาจจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองวาดการ์ตูนได้แค่นี้ไม่มีความพยายามไม่มีความตั้งใจ ก็ก้าวข้ามตรงนี้ไปไม่ได้ก็จะติดกำแพงอะไรตรงนี้กว่าที่จะมาเป็นนักเขียนการ์ตูนได้นะ อยากจะบอกน้องๆหรือทุกๆคนว่า คุณจะต้องทุ่มเทกับมันมากกว่าอาชีพอื่นๆหน่อยหนึ่งแล้วก็ การวาดการ์ตูน มันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้ในช่วงแรกๆเพราะว่านักเขียนการ์ตูนหรือว่าคนทำงานเกี่ยวกับพวกศิลปะเกี่ยวกับการวาดรูปเกี่ยวอะไรพวกนี้ ทุกคนทำออกมาแล้วมันออกมาจากจินตนาการออกมาจากความรู้สึกข้างในอยากจะถ่ายทอดอยากจะเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้คนอื่นฟังบางคนแค่มีใครมาอ่านผลงานหรือว่ามาเสพผลงานของเราเราสนุกกับงานเราเขาก็มีความสุขแล้วรู้สึกว่าดีอะไรกับตรงนั้นนะ บางคนทำงานไปได้ช่วงเวลาหนึ่งก็รู้สึกว่า พอละพอภูมิใจละมีคนชอบมีคนรู้สึกดีกับงานเราก็พอละก็หยุดทำละมันก็จะติดอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ข้ามไปไหนสักทีการที่จะเข้ามาเป็นนักเขียนการ์ตูนจะต้อง ทำมันตลอดเวลาทำเขียนไปเขียนไปเขียนไปแล้วก็เขียนมันหลากหลายด้วยไม่ใช่แบบว่าเราชอบแบบนี้สไตล์นี้ แล้วเราก็อยากวาดแบบนี้ไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราก็ได้เราวาดแบบนี้เขียนแบบนี้ จนไม่ได้ไปลองแบบอื่นเลยลองเขียนการ์ตูนที่เป็นลักษณะการ์ตูนแก๊ก โลกสมัยนี้มันมีการ์ตูนที่เป็นสื่อหลายๆสื่อมากอย่างพวกแอปพลิเคชันต่างๆมันก็เป็นรูปแบบการวาดการ์ตูนอีกลักษณะหนึ่งคุณลองไปวาดในแนวนั้นในลักษณะนั้นดูแล้วก็มีพวกเพจพวกอะไรต่างๆที่ วาดการ์ตูนแค่เป็นช่องเดียวเป็นหน้าเดียวแล้วก็เล่าคำพูดคมๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนอีกเหมือนกัน ลองทำการ์ตูนหลายๆแบบลองวาดทั้งเป็นเรื่องลองวาดทั้งเป็นแก๊กลองวาดทั้งเป็นอะไรเงี้ยลองดูซิว่าเราสนุกอะไรกับมันเราเขียนอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมันแล้วเรามีความสุขกับมันเราก็เขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆวันหนึ่ง เราก็จะได้รับการยอมรับแล้วคนก็จะจำได้ว่านี่คือลายเส้นของเราการที่จะเป็นนักเขียนการ์ตูนหรือว่าประสบความสำเร็จในการเป็นนักเขียนการ์ตูนก็อย่างที่ พี่เคยบอกว่า ต้อง ให้ทุกคนจำได้ว่าลายเส้นหรือว่าตัวการ์ตูนที่เราวาดเป็นลายเส้นของเราเป็นการ์ตูนของเราเมื่อไหร่ที่เราเป็นตรงนั้นได้ ถึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วก็เป็นนักเขียนการ์ตูนที่ มีความชัดเจนมีลายเส้นมีลายมือที่ทุกคนจำได้อยากให้คนที่อยากจะทำงานวาดการ์ตูนลองศึกษาค้นหาแล้วก็เรียนรู้ตั้งใจทำงานแล้วก็วันหนึ่งก็จะค้นพบตัวเองแต่ละคนมี character มีความชัดเจนไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะแต่ละคนมัน มีลายมือมีลายเส้นความรู้สึกที่การวาดหรือถ่ายทอดออกมาเป็นภาพมันก็ไม่เหมือนกันบางคนลอกเลียน จากผลงานที่ตัวเองชื่นชอบ บางคนวาดไปเรื่อยๆวาดไปเยอะๆขึ้นจนลายเส้นเปลี่ยนเป็นเส้นตัวเองที่ถนัดแล้วเราก็มามองผลงานตัวเองตั้งแต่เริ่มแล้วจนมาดูผลงานปัจจุบันเราก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่า นี่มันชัดเจนนะนี่มันเป็นลายเส้นของเรานะ ทุกคนเห็นทุกคนยอมรับทุกคนจำได้ ทุกคนจำได้นี่ ไม่ได้หมายความว่าคนกลุ่มเดียวหรือกลุ่มเพื่อนๆเราจำได้นะครับว่านี่คือลายเส้นของเพื่อนเราคนนี้ ต้องเป็นคนกลุ่มใหญ่ๆด้วยคนกลุ่มข้างนอกด้วยว่าจำได้ว่านี่คือลายเส้นของคนคนนี้นักเขียนไทยหลายคนที่มีลายเส้นชัดเจนจำได้เราก็รู้เลยว่าเราไปเห็นลายเส้นแบบนี้เราก็จำได้แล้วเป็นผลงานของคนคนนี้ผลงานของนักเขียนท่านนี้เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขียนการ์ตูนแล้วเป็น character เป็นลายเส้นที่เป็นตัวเองชัดเจนได้ก็ถือว่าทำงาน ในวงการการ์ตูนแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ